สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน พบกับ ช่องแม่บ้านตามโชคนะคะ วันนี้ แม่บ้านก็จะมาเล่าเรื่องความฝันของตัวเองนะคะ ฝันว่า ได้เล่นน้ำฝน เล่นแบบเย็นสบายเลยนะคะ แม่บ้านก็เลย ไปเปิด อ่าน หนังสือที่เขาทำนายความฝันนะคะ ในหนังสือเขาก็บอกว่า ท่านหญิงชายใดฝันว่าได้เล่นน้ำฝน ได้ลงเล่นน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า เขาทำนายว่าที่ป่วยก็จะหาย ที่ทุกข์ก็จะคลาย ก็เท่ากับว่า ฝันดี ในหนังสือทำนายเขาก็มีเลขเสี่ยงโชค บอกไว้ด้วยนะคะ แม่บ้านก็เลยอยาก แชร์ ตัวเลขด้วยนะคะ เลขเสี่ยงโชคเขาบอกว่ามี 23 26 29ค่ะ อันนี้คือไอ้เลขฝันนะคะ ฝันว่าได้เล่นน้ำฝน ดูแล้วก็เข้ากับ สูตรคำนวณของตัวเองด้วย มี23 26แล้วก็29ค่ะ วันนี้ แม่บ้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะ มา เล่าความฝันให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองนะคะ ถ้ายังไง ฝากเป็นกำลังใจ ให้แม่บ้านด้วยนะคะ ฝาก กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ